ทุกคน Bubble Brown จ้ะทุกคนชานงชานมกาแฟชาเย็นติดกับร้านกะเพราเลยเห็นป่ะ ร้านกะเพราเลยแต่เรากิน Bubble Brown แล้วเราติดใจอะนะฮะแต่ขาหมูกับข้าวมันไก่เรายังมีอยู่นะเราเราสั่งไปกินที่โรงแรมเพิ่มแล้วนะแต่นี้เราขอระหว่างเดินกลับโรงแรมเราจะต้อง สั่ง Bubble Brown จ้า ตรงนี้จ้านี่คือถนนป่าตาลนุ่นตรงป่าหวายอยู่ข้างหน้าทุกคนนะฮะถ้าไปทางนี้ก็จะเป็น อนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วก็บ้านไม้คาเฟ่อยู่ตรงนี้เห็นไหมตรงนั้นนะคะ เนี่ยค่ะนี่นี่นี่ป้าอยู่รถกำลังมาเนี่ยจ้ะนะฮะแล้วเราก็เดินมาจะมีก๋วยเตี๋ยวติดดินอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินมา Bubble Brown แล้วก็ร้านใบกะเพราอยู่ข้างหลังนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะรับนี่เรามาดูเมนูก่อนนะฮะ นะคะทุกคน Bubble Brown นี่นะคะ เมนูเมนูนะคะ อันนี้จะเป็นกะเพราเห็นไหมร้านกะเพราที่เรามากินอันนี้ Bubble Brown ทุกคนป้ายสวยมากเลย นะแก้วอร่อยมากฉันสั่งระดับความหวานได้นะจะมีขนาด medium large นะฮะมีโกโก้ Bubble Brown โกโก้วิปชีสพ่นไฟจ้ะทุกคนวิปชีสพ่นไฟทุกคน Bubble Brown นะฮะ อ่ะดูเมนูให้ครบ มี fruit punch golden mango snow mountain coffee orange orange tea golden bubble matcha latte นะฮะ Italian black นะฮะ tea ต้องเป็นชาดำด้วยนะ แล้วก็เป็นกาแฟดำนะฮะโกโก้วิปชีสพ่นไฟโกโก้ Bubble Brown นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น fresh milk นมสดนะฮะ แล้วก็ จะเป็น brown sugar ไต้หวันจ้ะอันนี้ brown sugar วิปชีสพ่นไฟอันนี้ซึ่งเป็นเป็นเป็นตัวตัวเอกเลยนะฮะอันนี้เป็นพระเอก นะฮะโอเค นี่เราสั่งไอ้นี้จ้ะทุกคน นี่จ้ะ นะฮะ เอ้ยดูน่าทานมากเลย ทุกคน นะฮะท่านชัยกินใบกะเพรา สาขาสองเสร็จก็มากิน Bubble Brown <laughs> ได้นะฮะขาหมูขาหมูอาหารตามสั่งข้าวมันไก่นะเป็นสองสาขานะครับใบกะเพรานะฮะเห็นไหมเราเราเชียร์เราบอกต่อสิ่งดีๆนะจ๊ะอันนี้ นะทุกคน นะฮะเลิศมากดูบรรยากาศสิทุกคนยิ่งถ้าเย็นๆเนาะตรงนี้อากาศจะดีมากตรงกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตตรงไปสี่ร้อยเมตรก็เป็นอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะ นี่ลูกค้ามาทันทีเลยนะฮะทุกคน อ๋อใบกะเพราก็มีผัดไทยด้วยท่านจะเห็นว่าย่านนี้จะเป็นย่านร้านค้าเยอะเหมือนกับมีเพื่อนเนาะไม่เหงาเนาะท่านเวลาเป็นธุรกิจเฟื่องฟูเนี่ยเราจะมีร้านรวงอยู่ห่างกันบ้างติดกันบ้างนะฮะมันจะทำให้บรรยากาศคึกคักไม่ใช่มันเหมือนกับเป็นการส่งเสริมให้กระตุ้นเศรษฐกิจไงนะครับไม่เหงาไงลูกมีเพื่อนทำธุรกิจกันใกล้ๆเนาะดูสิ ข้าวมันไก่เรากินแล้วเจ้านี้นะฮะ แล้วก็ข้าวขาหมูก็เลยแซ่บมากเลยนะฮะ น่าทานเนาะทุกคนเพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เอง นะฮะ อ๋อมากินบ่อยสั่งกลับบ้านบ่อยมีเมนูอะไรประทับใจที่สุดของเจ้านี้จ๊ะ
เมนูเหรอ
จ้ะ
ผมส่วนมากผมจะกิน อะไรนะ
พ่นไฟเหรอ
นมสด
อ๋อนมสด brown sugar อันนั้นด้วยใช่ไหมอ๋อชีสเป็นแบบวิปชีสพ่นไฟ
กินแล้วก็ พี่ก็บอกขายดีหนึ่งสองสามเนี่ย
หนึ่งสองสามโอเคเป็นพี่เขากินประจำนะฮะ ลูกค้าประจำโอเค เดี๋ยวรับไปนะจ๊ะอันนี้ นี่จ้าเราจะเห็นร้านใบกะเพรานะนะคะแล้วก็เราก็จะเดินตรงไป เจ อาร์ ดี Grand นะฮะ ก็เป็นที่พักหรูหราหมาเห่าตรงแยกตรงนู้นจะเป็นแยกวงเวียนเอ่อค่ายวชิราลงกรณ์จ้ะเราจะเดินไปเรื่อยๆเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายอะไรกุ้งเป็นเผาอ๋อนี่เป็นร้านกุ้งเผาจากข้างๆที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเรือนไทยนะฮะเห็นไหมจะมีร้านรวงสลับกันไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราลงคลิปนี้ก่อนทุกคน นี่จ้าเรากำลังเดินเอานี่ครัวไม้หอมเหรอคะ นี่จ้ะ Bubble Brown ชาเขียวอร่อยมากหอมกลิ่นชาเขียวธรรมชาติ นะคะรสมากเลยจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวจะทานเผื่อนะจ๊ะนี่จ้ะ รสมากนะฮะ นี่ค่ะทุกคน ก็จะเห็นว่าระหว่างทางตรงเส้นเนี้ยกำลังพัฒนานะฮะจะทำเป็นนู่นนี่นั่นนะฮะเห็นไหมเป็นภาพมีชีวิตนะฮะทุกคน เลิศมาก คันนี้ก็เป็นแรดแซบนัวก๋วยเตี๋ยวเรือเห็นไหม เห็นไหมคะระหว่างเส้นทางเราก็จะเห็นร้านรวงต่างๆก่อนจะถึงที่พัก เจ อาร์ ดี Grand ไม่ไกลจ้ะนะฮะมาพักที่นี่ก็จะเจอแม้แต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นข้างหน้าเห็นไหมไปก็ไม่ไกลแล้วอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือโกเฮงจ้ะทุกคน นะฮะ เห็นภูเขาไหมทุกคน นี่ค่ะบ้านไม้เมื่อก่อนอยู่แถวๆนี้ย้ายไปเมื่อกี้ที่เราไปทานน่ะนะครับทุกคนบ้านไม้คาเฟ่ย้ายไป เอ่ออีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อันนี้จะเป็นคิตเติ้งเชียงรายคงจะเป็นร้านอาหารเหนือที่มาเปิดที่ลพบุรีนะครับทุกคน ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็มีเห็นไหมตรงนั้นผัดทงผัดไทย ข้าวหมูกรอบข้าวมันไก่นะฮะทุกคน อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะไว้เรามาทานกันนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวข้างหน้าก็จะถึงโรงแรม เจ อาร์ ดี Grand นะจะได้พักผ่อนแล้วก็จะไปวัดทุ่งป่าป่าหวายทุ่งจ้ะอยู่ตรงติดกับโรงแรมเราจะไปดูกันนะฮะพาไปเที่ยววัดกันทุกคนจ้ะแล้วก็เย็นๆแล้วอาจจะไปท่องชีวิตราตรีแถวๆนั้นด้วยเพราะว่ามีร้านรวงเยอะมากเขาคงอ๋อเป็นหมูกระทงกระทะคาเฟ่คาเฟ่ประมาณอย่างเงี้ยนะจ๊ะจ้ะแล้วก็ตลาดกลางคืนนะอันนี้มีกวางด้วยจ้ะทุกคน นะฮะเดี๋ยวเราคุยกันนะครับกับคลิปต่อไปครับนี่สเต็กปฏิตาจ้ะทุกคนอยู่ขวามือจ้ะลงโพสต์ก่อนเนาะนะครับทุกคน